แปลงพญาเสือโคร่งอยู่ด้านนู้น โอ้ มาหน้าหนาวไม่ต้องกลัวครับ ชันอย่างเดียว
I saw you today when I wasn't looking. There was a sway in the trees above that told me you were near.
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Liam Forest แอดเวนเจอร์ทริปนะครับ ทริปนี้ก็น่าจะเป็นทริปส่งท้ายหนาวแล้วมั้ง ก็จะไปดูดอกพญาเสือโคร่งบานที่ภูลมโลนะฮะ ก็เลย แวะมาพักที่รีสอร์ทเปิดใหม่ของ พี่ที่รู้จักนะครับ อยู่ที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับผม ด้านหลังนั่นแหละ ลานกางเต็นท์หลงเขานะครับผม อยู่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะฮะ อยู่ทางเส้นถนนที่สวยที่สุดในอีสานก็ว่าได้นะครับ ที่ผมเรียกนะฮะก็คือเส้น 2399 นะครับ ภูเรือท่าลี่ นะครับ เป็นบ้านส่วนตัวที่เขากำลัง เปิดเป็นลานกางเต็นท์นะครับ ใหม่ๆเลยนะฮะที่นี่ แล้วดูวิวด้านหน้านะครับ ลูกนี้เป็นภูโปกนะครับผม แล้วก็เห็นที่เป็นแบบคล้ายๆแบบติ่งขึ้นไปครับ เป็นแบบแหลมๆนู่นก็คือภูหอนะครับ หรือ ภูหลวงนั่นแหละ บรรยากาศดีมากตรงนี้นั่นก็เป็นสถานี วิทยุของ ภูเรือนะครับ เป็นลานกางเต็นท์นะครับ ด้านนี้ เลือกเอาได้เลยนะครับ บรรยากาศดีเมื่อคืนนอนเนี่ยโอ้ดาวเต็มฟ้าเลย ที่จอดรถก็เพียบเลยนะฮะจอดได้เป็น10 คันเลย มีห้องน้ำอยู่ด้านนู้นหนึ่งหลังแต่2ห้องนะครับ หน้าหลังชนกันบรรยากาศดี วิวสวย2ซุ้ม ก็สามารถนั่งทำอะไรได้นะเขากำลังปรับที่ให้เป็นแบบลานกางเต็นท์นะ นู่นนอนคนหนึ่งก็ไปกางอยู่นู่นเลย แต่วิวตรงนี้สวยมาก เห็นเทือกเขาอยู่2ลูกเลยนะ ก็เดี๋ยวทริปนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปดู ดอกพญาเสือโคร่งบานที่ภูลมโลนะครับ เดี๋ยวสายๆนี่แหละเราจะออกละประมาณสัก8 โมงไปเดี๋ยวไปชมกันครับว่า ดอกพญาเสือโคร่งปีนี้ที่ภูลมโลจะสวยขนาดไหนนะครับเขาบอกว่าอาทิตย์นี้จะเป็นอาทิตย์ที่กำลังเริ่มบานเต็มที่นะครับ 18 มกราคม 68 นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าดอกพญาเสือโคร่งจะบานขนาดไหนนะครับ ที่ภูลมโลนะไป ก่อนขึ้นไปภูลมโลครับก็แวะมาไหว้พระที่วัดภูเรือมิ่งเมืองก่อนนะครับที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะฮะ เป็นวิหารไม้มะค่านะครับสีสวยมากนะครับ โอ้อลังการมากครับ ดู แกะสลักนะเนี่ย โอ้เป็นไม้ ใหญ่มากแกะสลักทั้งแผ่นเลยนะ สวยมาก คล้ายๆวิหารดำของอาจารย์ถวัลย์เนี่ย แต่นี้ดูปราณีตงานศิลป์นะครับไปเข้าไปไหว้พระข้างในกัน ดูงานแกะสลัก วิจิตรบรรจงมาก ดูดิ งานแกะสลักไม่ใช่งานพิมพ์นูนนะเป็นงานแกะสลักล้วนๆเลยงานฝีมือ ว้าว อลังการมากครับวันนี้นะฮะ เช็คข้อมูลมาว่าเพิ่งสร้างเสร็จได้ไม่นานนะครับผมแบบเสร็จสมบูรณ์ 100% นะ มีโบสถ์หลายหลังมากนะเป็นแบบ ไม้หมดเลย ส่วนนี้เป็น องค์พระนอนเป็นพระหินแกะสลักนะ ไม่ใช่ไม้นะครับองค์พระ สวยมากครับวัดที่นี่นะฮะ วัด ภูเรือมิ่งเมืองนะครับ คนเยอะมากวันนี้วันเสาร์นะ อากาศก็เย็นๆนะคนก็เที่ยวส่งท้ายหน้าหนาวแหละไปครับหลังจากไหว้พระขอพรแล้วก็ ไปภูลมโลกันดีกว่าไปดูดอกพญาเสือโคร่งบานกัน
เนี่ยหมอนพรัตน์จ่ายมา6
ก่อนขึ้นภูลมโลครับ <laughs> ยังไม่ได้ขึ้นสักทีครับมาแวะบ้านไฮตากก่อนนะฮะอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับมาหน้าหนาวก็จะแห้งๆหน่อยอย่างนี้แหละ มันต้องมาปลายฝนต้นหนาวค่อยเขียวดูนะครับด้านบนก็จะเป็นน่าจะเป็นรีสอร์ทเหมือนกันนะ รีสอร์ทขึ้นเยอะมากเรามาที่นี่ เสวนาริมเขาบ้านไฮตากเป็นทั้งที่พักแล้วก็คาเฟ่นะครับไปเดินไปชมกัน นี่ ว้าว ดูดิมีอะไรกินบ้าง
ลาเต้ อะไรเต้เย็น
นี่
หลังๆนะก็คือมีห้องน้ำเลย
นี่ที่เสวนาคาเฟ่นะครับ รู้สึกว่าอาจจะมีบ้านด้วยนะบ้านพักหลังเริ่มต้นที่ 1,300 นะครับ กับบรรยากาศนี่แหละ ขุนเขา ถ้ามาช่วงตุลาพฤศจิกาน่าจะเขียวกว่านี้ น่าจะสวยกว่านี้ นี่มันเดือนมกราแล้วไง ทุ่งหญ้ามันกลายเป็นสีทองหมดแล้ว
สวยมากครับ
นู่นด้านนู้นก็รีสอร์ทขึ้นเพียบเลย feel คล้ายๆเหมือนบ้านนาเราใหม่ที่เชียงใหม่แหละ feel นั่นเลย ไปครับพร้อมขึ้นภูลมโลแล้วไปดูดอกซากุระกันซากุระเมืองไทยนะ ดอกพญาเสือโคร่งนะครับ เจ้าถิ่นนำทางครับพี่สนครับ เป็น navigator ของเรา
ทางสุดยอดมากเลยทางมา
ชุบแป้งทอดแน่นอนครับ ทางขึ้นตอนบ่ายหน้านี้
คุณเหรอ
ไปดูดอกพญาเสือโคร่งปี 68 ครับ มกราคม 68 ชุบแป้งทอดแน่นอน ถึงแล้วอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะ ที่จริงมันอยู่เขตจังหวัดพิษณุโลกนะครับ แต่เราขึ้นมาจาก
เราขึ้นมา
จังหวัดเลย
เราขึ้นมาฝั่งนี้
นี่แหละ เดี๋ยวต้องมาจ่ายค่าขึ้น ภูลมโลนะครับ นักท่องเที่ยวคนละ40 บาทนะจ๊ะ
ผู้สูงอายุ
จ่ายเจ้าหน้าที่เลย ขึ้นมาต้องพกแมสพกผ้าบัฟด้วยนะฮะ ฝุ่น มาหน้าหนาวไม่ต้องกลัวครับ ชันอย่างเดียวไม่เลื่อน
สำหรับเส้นทางการขึ้นไปชมดอกพญาเสือโคร่งบานบนภูลมโลนะครับ พวกเราเลือกใช้เส้นทางจากบ้านกกสะทอนนะครับอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะฮะซึ่งจะเป็นอีกเส้นทางหนึ่งนะครับที่มาจากบ้านตูบค้อนะครับอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะฮะเส้นทางนี้เราต้องเช่ารถกระบะของชาวบ้านนะครับเส้นทางค่อนข้างสมบุกสมบันและก็ทุลักทุเลหน่อยนะฮะแต่สำหรับสาย adventure นะครับ
โอ้ สะพานไม้ที่คุ้นเคย เราได้กลับมาข้ามมันอีกแล้ว
ผมแนะนำว่ามาเส้นทางนี้รับรองว่าสนุกสนานแน่นอน
แต่ตอนนั้นไม่มีผงโกโก้เยอะขนาดนี้
อาบน้ำร้อนมาด้วย
<laughs> โอ้ยการจราจร
เตรียมก้นด้วยนะจ๊ะมันร่องเยอะ
การจราจรติดขัด
หมดหรือยังครับดูหมดหรือยังผมจะได้ไม่ไป
ใกล้ถึงแล้วลานจอดรถเริ่มเห็นแล้ว โอ้ เดี๋ยวถึงลานจอดรถ
อันนี้เขาเรียกว่าต้นรับแขกต้นรับแขก ยังไม่ถึงต้นราชินี
อันนี้ รับแขก
กลุ่มรับแขก ยังไม่ถึงต้นราชินีนะ เราเห็นกลุ่มราชินีแล้วบางส่วน ชันดีตรงนี้ มา35 องศา ลำไส้ยังอยู่นี่ไหมจ๊ะ เริ่มเห็นอยู่รางๆแล้ว ไม่ได้บาน 70-80% นึง
ระหว่างทางในช่วงประมาณ 500 เมตรสุดท้ายก่อนถึงลานจอดรถบนภูลมโลนะครับ คุณก็จะเห็นต้นพญาเสือโคร่งนะครับ ในแปลงปลูกแรกๆนะครับ ที่เจ้าหน้าที่เขาปลูกไว้นะครับ ทยอยลดหลั่นออกดอกบานสะพรั่ง ให้เราได้รับชมระหว่างสองข้างทางอย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ
ว้าว
เจอแล้วต้นพญาเสือโคร่งที่เราตามหากัน ในวันนี้
มีให้ดูตลอดทาง โอ้ถึงแล้วลานจอดรถ แต่กำลังจะขึ้นไปจุดชมวิว
โอวัลตินเขาบอก
โอ้ ต้องได้เดินไกลเลย มาถึงแล้วครับ จุดชมวิวภูลมโล ที่คุ้นเคย แต่ตอนนี้ผมมาในช่วงที่ไม่มีดอก พญาเสือโคร่งบานนะครับ วันเสาร์ที่คนค่อนข้างเยอะหน่อย แต่ก็มาถ่ายวิวก่อนถึงจะเคยมาแล้วก็ตาม อันนั้นคือพระธาตุภูทับเบิกนู่นพระธาตุภูทับเบิกครับเห็นเป็นเจดีย์ทองๆนั่นแหละ
โอริโอหรือเปล่า
นู่นนั่นเป็นบ้านหมันขาวนะครับที่เคย ขี่วิบากทะลุป่าขึ้นมา นู่นอ่ะ แต่วันนี้เป็น มาแบบนักท่องเที่ยวทั่วไปนะฮะ ไม่ใช่ adventure trip ถ่ายรูป
ก็ต้องวิ่งไปอย่างนี้ไง
<laughs>
ผ่านแน่
ถ่ายดูบรรยากาศครับ เผื่อพี่น้องภาคอื่นๆยังไม่เคยมานะ ให้ชมบรรยากาศ มันต้องไปทางนู้น นู้นแหละ แปลงพญาเสือโคร่งอยู่ด้านนู้น น่าจะบานประมาณแค่ 80% เองมั้ง
เอาไม่มาพร้อมแม่เดี๋ยวไม่ได้มาจะเป็นทางภาพมันดีแล้ว เอาเลย
หุบเขาสีชมพู มาถึงอีกแปลงหนึ่งแล้วแปลงหนึ่ง มันน่าจะเป็นรูทเนาะเขาก็จะมาส่งตามจุดแหละให้ถ่ายทุกแปลงนั่นแหละ โอเค มาในวัน ที่ 18 มกราคม 2568 นะครับ ก็จะประมาณนี้แหละ อันนี้แปลงที่หนึ่งนะ ที่ บริเวณจุดชมวิวภูลมโลนะถือว่ายังบานไม่สุดนะครับผมอาทิตย์หน้าน่าจะ บานเต็มที่ นี่แหละครับ แปลง 2551/3 ประมาณนี้แหละ เราไปแปลงด้านล่างมากดีกว่า
อย่างนี้
ไปเราลงไปอีกแปลงหนึ่งดีกว่าครับ
มันจะได้สีนี้เลยนะมันทั้งดิ้นทั้งกินทั้ง
ตอนนี้เหรอ
ว้าว
อันนี้คือแปลง
มาอีกบริเวณแปลงหนึ่งนะครับ แปลง 2551/2 นะฮะ โอ้ จุดนี้ถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่นะ ว้าว นี่ขนาดบานประมาณ 80% นะอาทิตย์หน้าน่าจะบาน 100% เต็มที่ ว้าว วันที่ผมถ่ายอยู่เป็นวันที่ 18 มกราคม 2568 นะครับ นี่นะครับ แปลง 251/2 ต้นนี้บานเต็มแล้ว กลับแล้ว
อ้าวเดินไปตามตูดเขาอีก
โอ้แปลงนี้นี่คนโล่งๆเลยนี่แปลง 2551/4 ว้าว บ๊ายบายหุบเขาสีชมพู
I saw you today when I wasn't looking.